มาที่ลาวสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวจี่ปาเต้ครับเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบอูยังใหญ่เลยแบบนี้ครับ แล้วก็ให้มีดมาด้วย มีดแล้วก็ส้อมนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะกินแบบมุมมาม อ่าจะไม่กินแบบเหมือนกับผู้ดีครับผมจะกินแบบมุมมามข้าวจี่ปาเต้เนี่ยเป็นเป็นอาหารขึ้นชื่อของลาวครับต้องมาต้องกิน นี่ครับไส้แบบ ล้นๆ อืม เดี๋ยวต้องกินกับไอ้นี่ด้วย ซอสซอส เป็นเหมือนกับ เหมือนกับตับหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตับบดอ่าแล้วมาทำเป็นไส้ ต้องขอโทษนะครับผมกินแบบมุมมามจริงๆ ข้าวจี่หรือว่าไอ้ขนมปังเนี่ยมันกรอบแล้วก็ เหมือนกับเป็นตับเป็นเนื้ออยู่ข้างในมันนุ่มๆสุดยอดในความอร่อยเลยครับ มาที่ลาวอย่าพลาดนะครับต้องกินครับข้าวจี่ปาเต้แบบนี้เลย